เฮือนเราหลังใดเฮือนเราหลังนั้นแต่ หลังนั้นปะ ไปพาไอ้รอดหน่อยปัดปิ้ง มีแต่ผู้สาว นั่งจุ่มกันมีแต่ผู้สาวที่นี่ไปเดี๋ยวอ้ายเอาขนมให้กินนี่ เอาขนมให้ แบ่งขนมให้น้องๆกัน อันนี้เฮือนเจ้าป่ะหลังนี้ เฮือนเจ้าเนาะ ชื่อยง น้องปายงบ่ น้องปายงพี่น้อง
มาลี
น้องมาลีบ่ได้เรียนหนังสือบ่นี่
เฮียนแล้วเฮียนยังบ่ได้ออกเทื่อ
อ๋อเฮียนมาเลยป่ะนี่
ด้วยมีแต่เอาสองคน
โอ้โอ้เฮียนอยู่ภาษา เฮียนห้องใดมาละแต่ละคนม.3เฮือนเจ้าหลังใด อยู่แคมทางร่มเพิ่น สบายดีน้องไม้ไส้ เก็บหยังอยู่นี่ เก็บมักเล่นเอาเบี้ยมักเล่นน่ะเอาไว้ปลูกเห็ดแนวแต่ เอาไอ้นี่เอาให้ เลย <coughs> อันนี้ของป้าของต้น อันนี้ขยะ โอ้นี่เด้ ในมันเด้สิอยู่ใส่ โอ้ในมันอยู่พี่นี่เด้ พี่น้องในมันอยู่พี่ น้องอันกาเอาแนวมันไว้ไปปลูก อันนี้ที่เจ้าก็ปิดขายอยู่แต่ ปิดขายแล้วที่เหลือเราไว้เอาแนวนะ เออขอเบิ่งหน่อยเด้อ เดี๋ยวเราไปให้ไปสวนมานี่พี่น้องเราไปเก็บมาออกมาเมื่อกี้นี่เด้ เปมาเมื่อกี้นี่ อันนี้เอาไว้กินปะ ตัวนี้เอาไว้กินเพราะว่าตัวนี้มันยังบดซุกคักพี่น้องเนี่ย มันยังโอ้ย โอ้ย sorry bro ขอโทษ หลุดมือ อันนี้มันต้นนะนี่พี่น้อง หรือว่ามันสำปะหลังนั่นเองมัน5 นาทีอันนี้มันกินได้เอามานึ่งเอามามกกินกินได้เฮ็ดของหวานได้ นี่เลยมะกล้วยก็ได้ มะกล้วยป้าแล้ววะนี่
บ่แม่น
มะกล้วยหยัง มะกล้วยหน่วยมันม่วนบ่เคยเห็นนะขอกินได้เด้อ <laughs> บ่เพิ่นกินไปหน่วยหนึ่งนะครับพี่น้องเลยบ่เพิ่นสิกินดีกว่ามันแซ่บ หวานนะ หน่วยป้อมๆหวานๆ นี่เลย
เอากินแล้วเอา
เพราะบ่เป็นหยังไอมีอยู่ มีในนำ มันคล้ายๆมะกล้วยทางนี้ คล้ายๆคือมะกล้วยน้ำว้า มีในอยู่แต่ว่าในบ่หลาย เจออีกแล้ว หวานพี่น้อง หวานเดี๋ยวว่าเพิ่นสิไปเฮือนอยู่เทิงก็สองสามหลังคาเฮือนเนาะ เขาเจ้าก็อยู่บ่นะ โอเคถ้าเกิดเขาเจ้าบ่อยู่ว่าเพิ่นสิเอาไปแขวนไว้หน้าเฮือนพี่น้อง <laughs> ไป มาอยู่เพียงพี่ มานอนเย็นวะ คือจะก็อยู่บ่เฮือนนี่ แต่ เด็กน้อยไปโรงเรียนบ่เนาะ เออ บ่เป็นหยัง ก็จะไปเอาไปแขวนไว้หน้าเฮือน บอกกับเจ้าเด้อ เอามาให้เอามาฝาก โอ้มีคนอยู่บ่ เดี๋ยวมีคนอยู่อยู่นี่เด้ สบายดีแม่ตู้แม่เฒ่า อันนี้ เขาเอามาให้นี่
เออเขาเงินนะ กำลังเห็นใคร
<laughs> บ่เป็นหยัง
เอามาให้
โดยเอาครับโดยเอาอยู่ดีมีแฮง
ขอบใจ
ไปเฮือนหลังนี้บ่เนี่ย ไปเฮือนหลังนี้ ยอมยม นักเรียนสบายดีนักเรียน เรียนห้องใดละเจ้าฮะป.5 ม.2วะ เจ้าป.3ผู้นี้ป.5ผู้นั้นเด้ ปเขียนเนาะ กำลังสิเข้าโรงเรียน นี่เลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกครอบครัวหนึงบ่เบิดกับบ่ฮู้ว่าเป็น น่าจะเป็นของน้องอันลี น้องอันลีอยู่ตรงนี้แล้วก็ชื่อเรา ชื่อหยังก็ลีหยังก็ชื่อเรา ซัวลี่ น้องซัวลี่ <laughs> นั่นแหละผมชื่อได้อยู่เฮือนของน้องซัวลี่ ผมก็จะเอาแขวนไว้นี่ผมมีคนอยู่
อันนั้นจะบอก
เออเงินเจ้าป่ะ เงินเจ้าตินี่ ไอเอาอันนี้มาให้ เอากินเลยเด้อเอาแขวนไว้นี่เด้อ พอดีไอเราอยู่พี่น้องเลยนี่ ของน้องซัวลี่ ไอเรืออันนึงน่าจะให้ของให้น้องปะเต็งเนาะน้องปะติ๊ก เรืออันเดียวให้น้องปะติ๊กซะ โอเคเบิ่งบรรยากาศบ้านเจ้าพี่น้อง ภูผาป่าดง งามขนาดใด ช่วง ยามหน้าฝน ช่วงเดือน9เดือน10นี่สิมีเมฆมีหมอกพี่น้องมีหมอกไหลผ่านหลังเฮือนหลังนี้นี่ หลังเฮือนหลังนี้นี่สิเห็นหมอกทะเลหมอกคู่มือเลยสะอ่อนเนี่ยวะ อ่อนซ่อนทิวทัศน์เย็นเย็นสบายอยู่นี่มันเป็น ทางลมพอดีเลย พอดีลมโตนภูโตนเข่ามาจากทางนี้แล้วก็ไหลมานี่ เนาะ ไหลมานี่แล้วก็มาพี่ งามขนาดเลยบรรยากาศอยู่ในแนมเห็นล้อมรอบเลยอ้อมรอบเลย วิวทิวทัศน์คักเด้ บรรยากาศดีเย็นเย็นสบาย โอเคเนาะพี่น้อง ผมสิไปหา เอานี่ไปให้น้องปะตังก่อนไปนี่ สบายดี ยอยง เป็นมงบ่ เจ้าก็เป็นมงบ่
แม่น
บ่แม่นเต
บ่แม่นจักคนเลยเบิ่งหน้าก็รู้
โอ้บ่ โอ้เบิ่งหน้าก็ฮู้ว่าซั่นสาวฟ้าบอกว่าเบิ่งหน้าก็ฮู้ <laughs> น้องเป็นกึมมุ สบายแล้วอยู่มาแต่แฮม <laughs> ก็เจ้าหัว น้องเป็นกึมมุ โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่เรากินข้าว ปลาอาหารข้าวสารเลี้ยงเม็ดในท้องในลำไส้แล้วเราก็สิเดินทางต่อไป ไปคุ้มอีกคุ้มหนึ่งพี่น้องไงมันเป็นหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเขาเจ้าอยู่กันแจกกระแจกแจกจ่ายกันอยู่ เดี๋ยวน้องสาวสองสาวนี่ก็สิเป็นไกด์นำเที่ยวให้บ่าวเพลินอีกแล้ว น้องปะเนียกับน้องปะติ้ง เป็นไกด์นำเที่ยวพาเที่ยวชมหมู่บ้านผู้ใดมีงานดองได้มื้อนี้ งานดอง งานดองชนเผ่าม้งพี่น้องเขาเจ้ากำลังจัดเตรียมงานมือดองได้แล้วเป็นมื้ออื่น ที่แรกว่าเพื่อนเราคิดเป็นว่าเป็นมื้อนี้ถ้าเป็นมื้อนี้นี่ว่าเพื่อนสิไปซอยดองซั่นดอก บ่ได้ฮู้จักกับเขาเจ้าดอกแต่ว่าสิไปเป็นแขกบ่ได้รับเชิญแต่ก็สิไปซอยดองกับเจ้า
ย่างยกตีนเด้อเด้อผู้สาว
กินยากขึ้นมากกู
ขี้ฝุ่นหลาย
<laughs>
<laughs>
ย่างเรากินกู
นี่เลยเนาะกำลังไป <laughs> โอ้ ไอ้เพิ่นบ่แม่นซองค่อยได้นี่ กำลังสิเว้าว่ากำลังพากันไป ต้องแม่นไอ้เพิ่นเป็นคนเว้านี่
เอากด ตอนนี้เขาก็สิขึ้นไปทางเส้นนี้พี่น้องทางเส้นนี้บ่เพิ่นคิดว่ามีเฮือนอยู่หลังสองหลังท่านบ่เพิ่นปล่อยขึ้นไปที่จริงแล้วมีหลายหลังได้อยู่นี่ขึ้นไปนี่ มีหลายหลังเตอะ น้องๆสิพาขึ้นไปเที่ยว ชมบ้านของน้อง โอ้สมัยก่อนที่บ่มีอันทางอันปูนแล้วนี่รถขึ้นยากเลยเนาะ มันมืด เจ้าก็เลยเฮ็ดทางคอนกรีตแบบนี้เลย เจ้าเฮ็ดกันเองอันนี้เก็บเงินกันเฮ็ดบ่หรือไม่ได้หรือคนเดียวเฮ็ด เก็บอันนี้เก็บเงิน อันนี้สิเก็บเงินกันเฮ็ดได้ คนที่อาศัยอยู่นี่นี่เขาเจ้าสิเก็บเงินกันเฮ็ดมาเลยนี่พื้นนี่ สบายดี <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเจอกับบ่าวเพื่อนเนาะมื้อนี้ บ่าวเพื่อนสิไป เล่นน้ำครอบครัวเขาเจ้าเอิ้นหลีกทางหลีกทาง ให้น้องเพิ่นนุ่งส่งกันน้องเพิ่นยังแก้เสื้อผ้าอยู่ <laughs> เดี๋ยวน้องนุ่งส่งกัน นะฮะ สบายดี สบายดีอยู่กันจะคน อยู่กันนี่แหละ ผัวบ่อยู่นะ เอาอันนี้เขาเอามาฝากอ่ะ
เข้าใจ
โดยเอามาให้เด้อปันกันกิน
เลย
เอามาฝากมาต้อนเขาเจ้าเฮ็ดดองเฮือนหลังใดเฮือนหลังนั้นแต่
อืม
เขาเจ้าไปเมื่อละ
อืม
เอาขนมโอ้มีขนมพร้อมนี่เด้ เดี๋ยวเอาขนมให้น้องน้ำนี่
เข้าใจ
โดย ไปเฮือนหลังนี้บ่มีคนอยู่แต่
มี
ใส่เขาเจ้าไปใส่ ไปเฮือนหลังนี้มึงดู ยอยง ยอยงเนาะ สบายดีป่ะ สบายดี <laughs> น้องเว้าภาษาลาวบ่เป็น อันนี้เฮือนไปไปเนี่ย เขาเจ้าอยู่บ่ บ่อยู่แต่
วันนี้เป็นยัง
หึ เราอยู่เฮือนหลังไหน แต่เฮือนเราหลังไหนเฮือนเราหลังนั้นแต่ หลังนั้นบ่ ไปพาไอ้รอดเนี่ยปะคิเลาะไปทางไหน ไปทางนี้เนาะ ทางนี้เลยพี่น้องโอ้มีแต่ผู้สาวอยู่นี่กัน มีแต่ผู้สาว ผู้สาวมาเต็มอยู่นี่มั้ย สบายดีเงายง <laughs> เงายงทรงเสีย สบายดีปีใหม่
เดี๋ยว
พากันเฮ็ดหยัง เล่น TikTok อ่ะ นั่งจุ่มกันมีแต่ผู้สาวด้วยนี่ไปเดี๋ยวอ้ายเอาขนมให้กินนี่ เอาขนมให้ แบ่งขนมให้น้องๆกัน
อะไร
อันนี้เฮือนเจ้าบ่หลังนี้
เลย
เฮือนเจ้าเนาะ โอเคอันนี้เป็นเฮือน หลังนี้เป็นเฮือนของน้องคนนี้ ขออนุญาตถามชื่อได้บ่น้องชื่อหยัง
ยุ่ง
ชื่อยง น้องปายงบ่
เลย
น้องปายงพี่น้อง อ่ะไอ้ให้เจ้าเด้ออันนี้เด้อ
เดี๋ยว
เอาขนมเนาะเอาขนมไปกินพ่อเมีย โอ้น้องปายงอันนี้ หึ อ่ะ
แตว
เอาผู้สาวขนมบ่ต้องเกรงใจบ่ต้องอายดอก บ่ได้มียาพิษบ่ได้มีเสน่ห์ <laughs> เอาให้กินเด้อเอาปั่นกันกินเด้อฮะ
กินนี่จ้ะ
ผู้สาวอยากถามซื่อหมดทุกคนอยู่ดอกญาติเจ้าอายญาติเจ้าบ่กล้าบอก ถามได้ปะ
บ่อายเนาะ
บ่อายเนาะผู้นี้ซื้ออย่างผู้เสื้อดำถามผู้ใหญ่ก่อน
เด้อ เด้อ เด้อ
เด้อ โอ้ต้องออกเสียงให้ถึกได้พี่น้องได้บางเพื่อนก็ออกเสียงบ่ถึกบ่อยากเว้าดังเพราะว่ายันเว้าผิด ผู้นี้เด้ผู้นี้ซื้ออย่างผู้นี้
ไม่เล่า ไม่เล่า
ไม่เล่าหรือว่าเอิ้นไม่ก็ได้เนาะ น้องไม้ผู้นี้ได้ซื้ออย่างผู้นี้ ฮะ
มาลี
มาลี
น้องมาลีบ่ได้เรียนหนังสือบ่นี่
เฮียนละเฮียน
เฮียน
ยังบ่ได้ออกเทื่อ
อ๋อเรียนมาเลยบ่นี่
ออกอยู่นี่นะ ด้วยมีแต่เอาสองคนออก
โอ้เรียนอยู่ภาษา
ด้วย
เรียนห้องใดหมดละแต่ละคน
ม.3
ม.3 เฮือนเจ้าหลังใด
มันกันทาง
อยู่แคมทางลุ่มเพิ่น โอ้เฮือนผู้นี้เด้ อยู่ทางพุทธมาเล่นเนาะ
แล้ว
เออ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเฮือนหลังนั้นไปนี่ไปก่อนเด้อ เอาตามสบายอยู่หลายก็จะที่เจ้าอายไอ้ ไปเฮือนหลังนี้บัดนี้เฮือนเจ้าอยู่ทางใดเฮือนเจ้าอ่ะ ผู้สาว สบายดี สบายดี เอาลูกเอาหลานเนาะอะเอามาให้ อันนี้ครอบครัวด้วยกันป่ะ
บ่แม่น
อ่ะเจ้าอยู่ทั
ไปอยู่เพื่อน
เจ้าอยู่ลูกพ่อแต่
เอออยู่นู่น
อาจจะเอาให้สองคนจะเอาให้คนนี้ แล้วเอาคนนี้เอาให้เจ้าบัดนี้ ให้ทุกคน
เออ
เอาผู้นี้เป็นลูกเจ้าแต่
บ่แม่นลูกผู้อื่น
ผู้นี้ลูกใคร ลูกผู้นี้ เอาเพื่อนเจ้าอยู่ทางใด โอ้เพราะว่าก้อยเคยเห็นเราไปบ้านผาซ้างไปเล่นมือบุญกินเจียงอะนะ
เออเราก็ว่าเราเคยเห็น
เออเดี๋ยวน้องผู้นี้เดี๋ยวเนาะแม่นบ่ ที่พอไปนั่งเล่นน้ำเฮาเด้เฮือนน้องหน่อยเจ้เอาบ่แม่นอะไร
บ่แม่น บ่แม่น
เบิ่งดีๆดู
แม่นวะ
แม่ เราก็ว่าเราเคยเห็นตัวเจ้า
เราเคยเห็น
เห็นแต่ว่านั่งอยู่หันบ่แม่นแต่อยู่นี่
ครับ <coughs>
แม่น
นึกว่ารอไปรอไปแล้วฮะ
พัดบ่แม่นอะไรถามเราเจ้าก็ฮู้เจ้าก็เห็นบ่ผู้นี้นี่ ฮันเด้
แม่น
น่าหัวแต่ว่าบ่แม่น
เมยกิ้ง
มื้อน่ะ
เลอะเลือนพี่น้อง
บ่มื้อนั้นเจ้าไปนั่งลิ้นเนาะแม่นบ่อยู่เฮือนไหมเจียน่ะ
เห็นแล้ว
เด้
他今天到嘛？
ไปเฮือนเจ้าไป
你到那这厂来闹嘞？
พาอาไปเฮือนเจ้าน่ะ
นี่อีฮอ
มีคนอยู่ปะ
你
เดี๋ยวนะนี่นะวันนี้แหละแก
那我那。
บ่ได้เฮือนเรือนผมนี่ โอเคเดี๋ยวเพื่อนมาเฮือนของน้องคนนี้ก่อนบ่นี่ ดูดิโอ้พี่น้องเรามีแต่คนงามๆเลยมีแต่คนหน้าตาดีๆ สบายดี น้อยโยม อันนี้เอาของมาให้เอาของมาฝาก เอาไว้อยู่ไว้กิน กินได้ปลากระป๋องกับนี่ เอาขนมให้น้อง อ่ะเอาผู้นี้เอา ฮะผู้นี้เอาอีก เอาคนนี้ ผู้นี้เป็นเรื่องง่าย ผู้นี้เราบ่ได้เรียนหนังสือแต่ บ่ได้เรียนหนังสือเนาะบ่ได้เรียนเนาะ เราอัน อ่ะเอาอีก เราบ่เป็นอยู่ป่ะบ่เป็นเนาะ
หูได้ เอาไปได้
เออเราฮู้อยู่เฮาเว้านี่เนาะ
เนี่ย
แต่ว่าเราเว้าบ่ได้
เออ
น้องบ่ค่อยสมบูรณ์เบิ่งจากนั้นก็ฮู้ละโอเค อันนี้ก็เฮือนของน้องคนนี้
คือว่า
มีลูกจักคนเจ้าฮะ
ที่ ความ
สี่คน โอ้มีทั้งหมดสี่คน
เอื้อยผู้นั้นคือว่างามกว่านี้คือว่ามีเอื้อยผู้นึงอ่ะแม่นบ่
แต่ เจ้ามีเอื้อยอีกแต่
อาจีตังอ่ะ
เอื้อยไปใส่
เอ้ย
เอื้อยกับบ่อยู่
เอ้ยมูตังอ่ะ หนูหัว
โอ้
เนี่ยนึกว่า
อาจีมูตังอ่ะ
เอื้อยเราบ่อยู่แล้วเนาะ
แม่
เราเอาผัวแล้วยังเอื้อยเรา
โว้ย
ยัง
ยังแต่
อันผู้อันมากินข้าวอยู่เรือนเมื่อกี้แต่ผู้บ่าวมาเฝ้านะ
โอ้คนนั้น
คนนั้น
เราไปใส่ ถามเราด้วยถามภาษามุก
ไปเจียวพ่อไปสิ
มุมไล่นะ
ไปเล่นอ่ะ
เออไปเล่น โอเคเนาะขอบไปอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออ
บ๊ายบาย <laughs> น้องกันนะคนบ๊ายบาย ไปพี่น้อง ไปแบบนี้ อันนี้เป็นเฮือนของน้องอ่ะเมื่อกี้นี่เราเจอเราเอิ้นจีนแต่ คืออีกชื่อนึงชื่อจีนบะ
เฮาเนี่ยเฮาเอิญไปกินแต่ว่าไอ้
เอิ้นไม่จีน
เมื่อยคือค่อยเลย
ไม่จีน พี่น้องเจ้าก็อยู่กันครบบ่เหลือแต่เจ้าผู้เดียวนี่หว่า โอ้เหลือเจ้าผู้เดียวไปใส่เมื่อละ
โมโหแหละ
พ่อแม่ได้ไปใส่เมื่อ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวมาละอ่ะ ให้ เมื่อนั้นบ่เพิ่นก็เอาให้น้องแต่ว่าให้บ่ได้ให้หลายพี่น้องบ่เพิ่นแบ่งกันเด้อมื้อนี้บ่เพิ่นก็เลยเอามาให้น้องอีกซะในฐานะน้องพาบ่เพิ่น เที่ยวชมหมู่บ้าน
ขอบใจ
ผู้นี้เรายิ้มงามได้ผู้นี้ยิ้มงามผู้นี้อันน่าฮักอีกแบบหนึงกับผู้นี้กับอีกน่าฮักอีกแบบหนึงผู้นี้สดใสผู้นี้สีเรียบร้อย <laughs> หมายถึง สุข มารยาทแบบว่าท่าทางของน้องสีเรียบร้อยกว่าแต่ว่าผู้นี้นี่สีดื้อผู้นี้ ก็น่าฮักคนละแบบน่าฮักทดสอบ
แล้วจะให้หนูมันกี่วะ
เอาขนาดทุกอย่างเลยเป็นหมดเฮ็ดบ่ได้
เข้าใจบ่
บ่เข้าใจโอเคน้อง อ่ะ น้องปะเยียเนาะน้องปะเยียหรือว่าน้องอ่ะ น้องไหมจีน เข้ามาเล่น เที่ยวส้มบ้านน้องก่อน น้องชวนเข้ามาเล่นนำนี่เด้ อันนี้เป็นเฮือนของน้องเลยพี่น้องบ่เพิ่นก็ได้ขออนุญาตน้องแล้วแหละน้องก็บอกว่าโอเคบ่ได้เป็นหยัง โอ้อยู่นี่นี่มีอันนี้แสดงว่าพ่อจะเป็นอาจารย์บะ พ่อจะเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์เฮ็ดน้ำผีเลยเนาะเฮ็ดฮีเฮ็ดคอง นี่เด้เพราะว่าไอ้เคยเห็นกับเจ้าสิสั้น สั้นไปสั้นมาเมื่อกินเจียงเมื่อเฮ็ดฮีเฮ็ดคองกับเจ้าสิเขย่าไปเขย่ามาให้น้องว่าเพิ่นเคยเห็นอยู่นี่อันนี้นี่ เป็นของแต่เก่าพอได้นี่เนาะของตกทอดของ ต่อจากบรรพบุรุษของกับเจ้าพุ่นแล้วนี่ของตกทอด ต่อกันมาสืบต่อกันมานี่พี่น้อง อันนี้นี่ก็เป็นมีดด้วยนี่ แม่นบะ สามารถปาดหันปาดนี่ได้สบายเลย โอเค พอน้องเป็นอาจารย์ อันนี้ก็เป็นฮีตคองประเพณีของเจ้า อันนี้ก็เป็นแบบดั้งเดิมเลย โอ้ อันนี้โตเม่นนะนี่เนาะ เอาออกมาจากเม่นนี่พี่น้องนี่ หรือว่าตัวเม่นตัวหอน บางคนเอิ้นมันมีสองชนิดตัวหอนแล้วสิเป็นตัวน้อย แต่ตัวเม่นนี่สิเป็นใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นเม่นบ่แหลมขนาดเลย คันปักมือนี่คันขนาดเลยนี่ เสียบไว้ โอเค น้องสาวไปโรงเรียนเมื่อเนาะ
เข้าไป เข้าทันแล้ว เข้าบ่ไปแล้ว
บ่ได้ไปละเขาเจ้าไปใส่ไปซอยดอง
อืม
อันนี้เข้าอันเฮ็ดให้เฮ็ดสวนให้แม่นบ่เข้าหรือมักเดยอันนี้ ผมมักเดยแม่นบ่นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นน้องนอนอยู่นี่ น้องสองคนผู้สาวนอนอยู่นี่ ก็ยังมีน้องจักคนเฮียน คือเห็นมีเสื้อขาวมีน้องสาวเจ้าเฮียนเนาะ มีเสื้อขาวอยู่มีเฮียนหนังสืออยู่ นี่เฮือนของน้องก็เป็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี่นี่ใส่แต่ตอกพี่น้องไอ้ใส่แต่ตอกแล้วก็เอาไม้ค้ำเอานี่บ่เสื้อบ่เพิ่นเสียให้เบิ่งนี่เด้แบบนี้นี่เอาไม้ค้ำเอาเด้นี่ อันนี้ก็ค้ำเป็นเฮือนแบบทรงดั้งเดิมเลย สมัยปู่สมัยย่าพาอยู่พาเฮ็ดเลยล่ะนี่มีแต่ตอกบ่ได้มีเหล็กตะปูจักเล็กเลยอยู่นี่ใส่แต่ตอกตอกมัดเอา กุ้มได้หลายปีเลยเนาะเฮือนนี่เฮ็ดได้โดนแล้วบ่แต่ว่าหญ้านี่มันเปื่อยแล้วเฮาก็มุงไม้เนาะหญ้าก็มุงเทื่อนึงก็สิได้อยู่ประมาณ3-4 ปี บางเทื่อก็5 ปี 6 ปีพู้นแหละหญ้าคาอยู่เนาะแล้วก็น้องนุ่งของน้องก็สินอนอยู่นี่4-5คนนอนอยู่นี่ ทั้งหมดมี9คนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องมี9คนลูกสาว8คนพี่น้องครอบครัวของน้องไปเยี่ยมื้อนี้บ่เพิ่นได้มาไม่ได้มีโอกาสมาเยือนน้องอีกเทื่อนึงบ่เพิ่นมาเมื่อนั้นบ่เพิ่นบ่ได้อันนั้นหลายมามื้อนี้บ่เพิ่นได้มา พามาเที่ยวชมเฮือนของน้อง อันนี้หมวกผู้ใดนี่ของน้องบะน้องสาวบะเพราะว่ามันเป็นอันน้อย หมวกเผ่าม้งของเจ้าอันใดของเจ้าก็มีบ่
เอาไว้หมดอะ
เอาไว้มาละอันนั้นได้ของไผหมวกไผอันนะ
<laughs> ไม่ว่าเอาอะ
บ่ได้ของแม่บะบ่ได้ใส่แต่ว่าของเจ้าหาเก็บไว้หมดแล้วเนาะหลังจากที่แล้วว่ามือบุญกินเจียงแล้วก็เจ้าก็สิเก็บไว้รักษาไว้บ่ได้เอามาใส่มั่วซั่วมีเวียกมีงานจังใส่เนาะบ่ได้มาใส่ทุยผู้แทนมีเวียกมีงานมีเฮ็ดฮีหรือของเฮ็ดผีหรือว่าเฮ็ดอันผูกคอต่อแขนก็เจ้าก็สิเอามาใส่ก็เป็นแบบนี้เลยล่ะพี่น้องเฮือนของก็เจ้าเฮือนดั้งเดิมก็สิเป็นอยู่กับพื้นแบบนี้เลย อยู่กับพื้นแล้วเป็นพื้นดินแบบนี้เลยแล้วก็ดังไฟอยู่นี่นี่เลยโอ้อันนี้ข้าวปลาป่าดินี่เนาะตัวนี้ข้าวปลาป่าพี่น้องนี่เลยอันนี้เป็นข้าวปลาป่าเขาจะอุ่นไฟไว้ นี่เลย ดังไฟอยู่นี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่อุ่นอบอุ่นดีเนาะ ใครแน่แต่ว่ามีอันนั้น โอ้จะเปิดไฟแต่ สมพอแจ้งๆไอ้ก็เดี๋ยวว่าอันเป็นจังเปิดไฟรอดหนึง เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่บ่คุมื้อนี่ คุมื้อนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่บ่ เฮ็ดส่วนหลายปลูกหยัง เจ้าปลูกหยัง มักเดือย มักเดือยมักสลี ข้าวก็เฮ็ดอยู่บ่ข้าวก็ปลูก เฮ็ดไว้พอได้กินเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดเอาอันขายไว้ขายเอาเงินก็คือมักเดือยความหวังของครอบครัว ก็เจ้าสิเฮ็ดมักเดือย งามพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลยมีแต่คนงามๆตาฮักแต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่เพิ่นบ่ได้เห็นเอื้อยเห็นน้องเห็นพี่น้องเราหมดเห็นแต่น้องผู้เดียว
แม่นแม่นแม่น
พี่น้องก็เจ้างามกว่าคนบ่
เอ้ยยังช่วยกลัวก็
แม่น
เอื้อยงามกว่าแต่ โอ้ไปเว้าแนวนั้นเจ้าก็งามคือกันนั่นแหละ
แม่น
<laughs> งามหมดคู่คนนั่นแหละ ก็งามไปคนละแบบ อ๋อเอื้อยเจ้าเป็นเอื้อยเจ้าก็ คนที่บ่ทันได้เอาผัวหั่นบ่
บ่
อ๋อคนที่เอาผัวหั่น อืมงามเนาะ
แม่ต่ออยู่ที่ไหน
อ้าวอ๋อตรงนี้จีอีเป็นไว้ใส่จี
อ่ะ
เรามีเอื้อยอยู่3คนแล้วก็มีเราเป็นคนที่4แล้วก็มีน้อง5คนทั้งหมดมี9คนพี่น้อง เอาเดี๋ยวน้องคนนี้เนี่ยมีขนมอยู่ปะในถุงเอาให้น้องไหม เอาขนมให้น้องกินนะ ไปไปโอเคเนาะอันนี้ก็เป็น บรรยากาศภายในบ้านของน้อง ปะเนียเอาขนมน้องขนม
หนึ่ง
เอาขนมให้น้อง <laughs> เอาคือบ่เอาอันคนละอันให้เราไปเอาอันเดียวให้หมดเลย
ให้อีกอันหนึ่งเอาตัวนะ
<laughs> เอาให้ก็เอาให้อันเดียวกันหมดเลยเนาะ
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ให้อันนี้บ่ได้ให้แล้วบ่ได้ให้แล้วนี่นะ
ไปมาเบิ่งดูมากหยังอันนี้อยากฮู้เด้ มันคือมากหยังวะคล้ายๆคือมากเกาลัด คล้ายๆคือมากเกาลัดเนาะพี่น้องมากก้อ มันคือเป็นอันนี้
มันกินบ่ได้อะ
มันกินบ่ได้แต่ เออ มันเป็นอะไรเป็นน้ำบะ
โอ้
จะเป็นมากอย่างพี่น้องไอ้บ่เคยเห็น
เนี่ย
คล้ายๆคือมะก้อนี่แหละ โอเคมื้อหน้าอ้ายสิมาใหม่แล้วพาอ้ายเลาะอีกเนี่ยเด้อ เพราะว่าอ้ายยังมาบ่ทั่วเด้นี่ผู้ทางพุ่นก็มี ทางพุ่นก็มี มื้อนี้ก็ต้องขอขอบมกขอบใจอัน น้องสาวทั้งสองคนพามาเพื่อนเลาะเที่ยวชมหมู่บ้านชนเผ่าพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเพิ่นก็สิได้เตรียมตัวเมือแล้วมันคล้ายๆคือฝนสิตกมืดครึ้มแต่น่าจะบ่ตกแต่ว่ามันก็เริ่มค่ำแล้วบ่าวเพิ่นก็มีเวียกอยู่ทางบ้านคือกัน มื้อนี้ก็บ่าวเพิ่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวเพิ่นเนาะ มื้อนี้บ่าวเพิ่นก็ดีมกดีใจหลายที่น้องๆได้พาบ่าวเพิ่นเลาะเที่ยวชมหมู่บ้านของน้อง น้องปะเยี่ยน้องปะติ้งมีแต่คนน่าฮักมีแต่คนเป็นตาแพงมื้อปีหน้านี่สิได้มีข่าวดีอยู่บ่ ปีนี้เขาบ่มาลักเอาบ่
บ่
บ่มีคนมาลัก ปีหน้าเด้ปีหน้าเป็นไงอย่าให้เป้าให้เขามาลักยังน้อยอยู่
อยากเฮ็ดให้
ใส่ บ่อยากเฮ็ดให้ ใส่ชีวิตก่อน
ชีวิต
ใส่ชีวิตให้มันคุ้มก่อนแล้วจึงเอา
ตัวเชื่อบ่อยากเอาเทื่อ
อยากเอา
บะ
ตัวเชื่อ
ตัวซื่อๆว่าซั่น
อายุบ่ฮอด18ปีบ่อยากเอาเทื่อ
<laughs> น้องบอกว่าอันบ่อยากเฮ็ดให้แล้วว่าซั่นเว้าหยอกว่าเพิ่นหยอกไปหยอกมาเนาะขี้ดื้อได้ผู้นี้หยอกเก่งแล้วเดี๋ยวนี้แต่เก่าบ่กล้าหยอกเดี๋ยวนี้หยอกเก่งละโอเคเนาะพี่น้องแล้วเดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็สิได้อำลาพาจากละมื้อนี้ก็บ่าวเพิ่นก็ขอขอบคุณขอบใจลาบ่าวเพิ่นก็สิได้ไปแล้วบัดนี้เอาไว้เจอกันใน EP ต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สบายดีเนาะสบายดีสบายดี บ๊ายบาย เป็นตาอยู่มาอยู่บ้านเจ้านี่ อากาศเย็นดี